ทำอะไรอยู่แล้วพา
กำลังจะทำกับข้าวให้หมวยน่ะแล้วหน่องมาทำอะไร
ฉันก็กำลังจะทำกับข้าวเหมือนกันพอดีเลย แต่ว่าน้ำปลาหมดอ่ะขอยืมน้ำปลาหน่อยสิ
หืมน้ำปลาเนี่ยนะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวให้แป้งซื้อคืนให้นะ แค่นี้ก็ได้น้ำปลาไว้ใช้แล้ว โอ้โหกล้องใครอ่ะทำไมดูแพงจังแต่หมวยยังไม่ได้ทำงานเอาไปใช้อะไรหรอ
ก็หนูเรียนนิเทศไงคะ ก็เลยต้องใช้กล้อง แม่เพิ่งซื้อมาให้ใหม่
อ่ะฉันเอามาคืนขอบใจนะแป้งมันซื้อน้ำปลาไว้แล้ว
แกเพิ่งยืมไปเองอ่ะทำไมกลับมาเหลือแค่นี้ล่ะ
ก็ฉันทำกับข้าวหลายอย่างมันก็เลยใส่ไปเยอะ
กับข้าวแกทำกินทั้งหมู่บ้านหรือไงถึงใส่เยอะขนาดเนี้ย
ฉันกับลูกติดกินเค็มฉันไปก่อนนะ อ๋อเออลืมไปไอ้แป้งมันลืมซื้อน้ำตาลขอยืมน้ำตาลหน่อยสิ
น้ำตาลก็ยังต้องยืมอีกเหรอ
ก็ของฉันมันหมดนี่เออขอซีอิ๊วขาวด้วยนะใกล้จะทำมื้อเย็นแล้ว
แกเอาเกลือด้วยไหมล่ะกระเทียมพริกป่นข้างๆอ่ะเอาไปด้วยเลยนะ
เออก็ดีนะเอามาหมดเลยนะ แป้งพรุ่งนี้กลับมาจากมอซื้อซอสหอยนางรมมาด้วยนะ
อ้าวแล้วถ้ายืมบ้านป้าพามาล่ะ
ก็บ้านป้าพาไม่มีซอสหอยนางรมเห็นว่าหมดไม่รู้จักซื้อติดบ้านกันซะบ้างเลย
ได้จ้ะเดี๋ยวซื้อมาให้นะคะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ขอเงินไปซื้อกล้องหน่อยสิพอดีตัวกล่องมันพังแล้วอ่ะ
จะเสียเงินซื้อทำไมไปยืมหมวยสิมันเพิ่งซื้อมาใหม่
จริงเหรอแม่แล้วหมวดมันจะให้ยืมเหรอ
ทำไมมันจะไม่ให้ยืมล่ะบ้านนั้นน่ะมันไม่เรื่องมากหรอกแกลองไปขอยืมสิ
น้าหมวยฉันขอยืมหน่อยนะพอดีฉันต้องใช้ถ่ายงานน่ะ
แป้งเรียนคณะการตลาดไม่ใช่หรอ ต้องใช้กล้องด้วยหรอ
มีสิวิชาการตลาดออนไลน์ไงพอดีอาจารย์อยากให้ลองถ่ายโฆษณาดูอะ เพื่อนฉันมีคนใช้กล้องเป็น เธอไม่ต้องห่วงหรอก ฉันดูแลให้อย่างดีเลย
เออก็ได้ แต่ว่าระวังหน่อยนะ ในนี้มีงานที่ฉันถ่ายไว้อยู่ อย่าให้ไฟล์หายนะ
ขอบคุณนะ ฉันจะดูแลอย่างดีเลย
แป้ง รีบไปเตรียมตัวเลย เดี๋ยวพี่กิตก็จะพาไปเที่ยว นานๆจะได้อยู่บ้านที
ทำไมไม่บอกก่อนนะว่าจะไปเที่ยว จะได้ไม่ต้องเอากล้องไปคืนหมวยมัน
รีบไปเก็บของเลยเดี๋ยวก็ไม่ทันรถตู้เวลาเที่ยวก็ไม่พอหรอก
โห อย่าบอกนะว่าพี่จะนั่งรถตู้ไปอ่ะ ทำงานตั้งนาน ทำไมไม่ซื้อรถเป็นของตัวเองสักทีอ่ะ
นี่รถนะมันไม่ใช่คันละบาทสองบาทสักหน่อยพี่ก็อยากมีเหมือนกันแหละแต่เงินไม่ถึง
แม่รู้แล้วว่าเราจะเอารถที่ไหนไปเที่ยวกัน
เป็นอะไรไปหมวย ดูน่าเครียดเชียว
ก็แป้งอะสิแม่ ไหนบอกว่าเพื่อนใช้กล้องเป็นไง แต่ทำไมลูกหนูหายไปหมดเลยก็ไม่รู้อะ
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะรูปสำคัญหรือเปล่าน่ะ
สำคัญค่ะ แต่ดีนะที่หนูสำรองไว้แล้ว รู้งี้ไม่น่าให้ยืมเลย
บ้านเนี้ยยืมทุกอย่างจริงๆตั้งแต่แม่ยันลูกไม่มีความเกรงใจกันเลยอ่ะ
นะพานะ ให้กิจยืมรถขับไปเที่ยวหน่อย นานๆน่ะลูกฉันจะกลับมาบ้านสักทีนะ
แต่ที่แกไปอ่ะมันก็มีรถตู้ผ่านไม่ใช่หรอ
แหม ก็มันไม่สะดวกอ่ะ ถ้ามีรถส่วนตัวนะ เราจะได้แวะไปเที่ยวหลายๆที่
แต่หนูไม่เคยเห็นพี่กิตขับรถเลยนะคะ จะขับไปได้เหรอคะป้า
ขับได้สิแต่กิจอะก็เคยขับของเพื่อนมาก่อนนะ
แต่ฉันว่ารถน่ะเป็นของที่เขาไม่ยืมกันนะ
แต่เราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ แล้วนานๆก็จะมายืมสักที ตัวฉันเองอ่ะก็ไม่ใช่คนขี้ขอขี้ยืมอะไรสักหน่อย นะไม่ต้องห่วงเลย กิจมันมีใบขับขี่ ขับปลอดภัยแน่นอน
หืม เอาไงดีวะเนี่ย หืม
ไหนบอกว่าขับรถเป็นไง ทำไมชนแบบเนี้ย
ก็ต้องขับของเพื่อนกีขับได้นี่นาแต่คันนี้มันไม่ชินน่ะ
ดีนะ ไม่ขับไปชนคนอื่น
สวยแล้ว แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ไหนว่าจะไปเที่ยวไงทำไมเอารถมาคืนล่ะ
อ๋อ เจ้านายกิจก็โทรมาตามให้รีบไปทำงานด่วนน่ะ
ฮัลโหลครับหัวหน้า ตอนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไป
งั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวกิจไปทำงานช้าแล้วจะจะถูกไล่ออก
ยายนง บ้านนี้ก็เป็นอะไรอ่ะขี้ยืมทั้งบ้านของบางอย่างไม่น่ายืมก็ยืมแล้วยืมไปก็ยังไม่ยอมรับผิดชอบอีก
แล้วทำไมเราไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะแม่ว่าไม่ให้ยืมอ่ะ
ถ้าแม่พูดไปแบบนั้นน่ะมันก็ดูไม่มีน้ำใจอีกอย่างแล้วก็เป็นญาติกันด้วย
เอางี้ถ้าแม่จัดการไม่ได้แม่คงต้องทำตามแผนหนูแล้วแหละ
ผ้าจ๋า แหม กินท่าทางอร่อยเชียวนะ พอดีเลยว่าจะหาขนมปังไว้ปิ้งให้ลูกอยู่
ไหนว่ากิจกลับมาทำงานแล้วเมื่อวานยังเห็นอยู่ในบ้านเลยนะ
อ๋อ พอดีเจ้านายเขารู้ว่าว่ากิจกลับบ้านมาหาแม่เขาก็เลยให้ลาหยุดอยู่ต่อน่ะ
ไม่ไปเที่ยวกันแล้วเหรอคะ รถแม่หนูว่างแล้วนะ
ขนมเนี่ยขอนะไว้จะซื้อเมื่อคืน
จ้ะป้าถ้าไม่ให้ยืมก็ไม่ทันแล้วมั้ง
แล้วนี่แกมาทำไมคงไม่ได้แค่มาเอาขนมปังหรอกนะ
แหมรู้ใจจังเลยนะเนี่ยฉันว่าจะมายืมไข่ไก่สักสองสามฟองอ่ะ
อยู่ในตู้เย็นน่ะไปหยิบเอาได้เลยเหลือสองฟองพอดี
จ้ะ โอ้โห นมเต็มขวดเลยหมวยสูงขนาดนี้แล้วยังไม่เลิกดื่มนมอีกเหรอลูก
วันก่อนไปห้างมาค่ะป้าเลยซื้อมาไว้แต่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะกินทันหรือเปล่านะคะ
อ๋อ งั้นป้ายืมก่อนนะเดี๋ยวค่อยซื้อเมื่อคืน
แหมของแค่นี้เองอ่ะไม่ต้องซื้อมาคืนหรอกฉันกับลูกอ่ะกินกันไม่ทันอยู่แล้ว
ขอบใจนะจ๊ะ นี่โง่กลับแล้วนะ
ขนมปังของแม่เหรอ อะไรเนี่ยหมดอายุ นี่ก็ด้วย
อืม ไข่เน่า
หืม
หืมขนมปังหมดอายุเหรอเนี่ย นี่พา ของที่แกให้มามันบูดทุกอย่างเลยไข่ก็เน่านมก็บูดขนมปังก็หมดอายุ
แต่ป้าเป็นคนหยิบไปเองไม่ใช่เหรอคะ
แล้วทำไมขนมปังของฉันมันหมดอายุล่ะ
อ๋อ หนูลืมไป อันนั้นมันหมดอายุเมื่อวานนะคะ กำลังจะเอาไปทิ้งพอดี
แล้วตอนฉันหยิบไปทำไมไม่บอกล่ะว่าจะเอาไปทิ้ง
หมวยไข่เจียวได้แล้วลูก
ค่ะแม่
ไหนบอกว่าไข่เหลือสองฟองไง ที่ฉันได้ไปไข่มันก็เน่าด้วย
เอ้าเหรอของฉันมันยังกินได้นี่สงสัยจะหยิบฟองที่เสียไปแล้วมั้ง
ก็มันมีอยู่แค่สองฟองฉันก็หยิบไปแล้วแล้วนี่เอามาจากไหน
ไข่เจียวน่าอร่อยจังเลย ไปตักข้าวมากินดีกว่า
หมวยตักข้าวให้ป้าสักจานสิที่มาเนี่ยก็ว่าจะขอข้าวให้แป้งสักจานน่ะ
ได้สิคะ เดี๋ยวหนูตักให้ ป้าหยิบถ้วยมาเลย
อันนี้เอาเยอะๆนะ
น้องเอาถ้วยมาคืนด้วยนะถ้วยเนี้ยต้องใช้
แหมแค่ถ้วยใบเดียวเองทำเป็นงกไปได้เอาน่ะแล้วพรุ่งนี้จะรีบมาคืน เอาจานมาคืนแล้วนะ
จะใช้จานพอดีเลยค่ะ
เออนี่ว่าจะมายืมน้ำปลาด้วย
ฮะน้ำปลาอีกแล้วเหรอแกยืมไปรอบก่อนยังไม่ซื้อใช้ฉันเลยนะ
เอาเหรอเอองั้นขอยืมน้ำมันก็ได้หมดพอดีเลย
งูมากินข้าวได้ไหม
นี่นี่
แม่ใช่ถ้วยที่เราเอามาคืนหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ถ้วยเดียวกับที่ใส่ข้าวไปนั่นแหละ
นี่แกเอาชามข้าวหมามาใส่ข้าวให้ลูกฉันกินเหรอ
ป้าเป็นคนหยิบถ้วยไปเองนะคะจะมาโทษพวกหนูได้ไง
แล้วตอนฉันหยิบไปทำไมแกไม่บอกว่าเป็นถ้วยของหมา
ก็หนูไม่ทันเห็นนี่คะป้าว่ามันเป็นถ้วยของมีงูอ่ะ
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอพวกแกแกล้งฉันใช่ไหมไม่เห็นฉันเป็นญาติเลยหรือไง
เพราะคำว่าญาติกันนี่แหละที่ทำให้แกไม่เคยเกรงใจฉันเลยยายหน่อง แกคิดจะยืมทุกอย่างเอาทุกอย่างมาจากบ้านฉันไม่เกรงใจกันเลย
ฉันก็ไม่คิดว่าแกจะคิดมากของเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง
เล็กๆน้อยๆแต่ว่ายืมบ่อยมากเลยนะคะป้า
ฉันไม่เคยห่วงเลยนะแต่แกควรเกรงใจกันบ้าง
เป็นญาติกันแท้ๆแต่ใจดำเออให้มันรู้กันไปเลยว่าพึ่งกันไม่ได้
ถ้าฉันใจดำจริงฉันเอาเรื่องแกตั้งแต่ตอนที่แกเอารถฉันมาชนแล้ว
แล้วฉันก็คงเอาเรื่องที่แกเอากล้องฉันไปแล้วก็ทำรูปฉันหายด้วยนะแป้ง
นี่อย่าบอกนะว่าของบดหมูที่ฉันกินไป แกกับว่าพาเป็นคนวางแผน
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของฉันทั้งหมดนะถ้าแกดูฉลากก่อนกินแกก็คงไม่ต้องกินของบูดๆหรอก
ยิ่งสนิทก็ต้องยิ่งเกรงใจกันไม่ใช่จ้องเอาเปรียบทุกอย่าง
แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าจะหยิบจะยืมอะไรฉันจะจดไว้และถ้าไม่เอามาคืนตามเวลาฉันจะคิดเงินทุกชิ้น
ขี้งกกันแบบนี้ฉันไม่ยืมก็ได้ ไปแป้งกลับบ้านเถอะลูก
ออกจากบ้านไปเลี้ยวซ้ายจะเจอตลาดหัดไปซื้อของซะบ้างนะจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่น
สงสัยต้องตัดญาติขาดมิตรกันแน่ๆเลยแม่
ญาติขี้ยืมแบบนี้แถมทำนิสัยแย่ๆไม่ต้องมีก็ได้ลูก